สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องติ่งให้สุด วันนี้เราจะมา unbox เรื่องอะไรกันนะน้องปา
เรื่อง ด้ายแดง
ดึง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 
จบแล้วการรอคอยที่แสนนาน
ไม่แสนนาน
จบแล้ววันวันที่เคยหวั่นไหวคือรอนานมาก box set ตัวนี้พูดเลย
คือรอคอยมาแสนนานจริงๆนะ
ถูกแล้วคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราสองคนคือแบบปลื้มมากอ่ะดูจากผ้าวันนี้ถ้าทุกคนเคยดูเรื่องนี้ผ้าวันนี้คือแบบ มันคือ <laughs> ผ้าปูที่นอนของน้องค่ะ อินขนาดไหนต้องอินเบอร์ไหนถึงแบบว่า
เออ
มีผ้าปูที่นอนแบบนี้
ไม่แต่ว่ามันมีคนหนึ่งเว้ย สั่งเซ็ตไม่เหมือนคนอื่นเขานะคนอื่นเขาก็สั่งเซ็ตปกติทั่วไป นี่สั่งเซ็ตแพงสุดจ้ะไม่ปรึกษาเพื่อนไม่
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม <laughs> คือไม่อ่านไลน์กลุ่มไงคือตอนนั้นคุยกับแพรว่าอะไรนะ พี่จะสั่งเซตอะไรนะ
เซต B หรือเซต C เนี่ยแหละจำไม่ได้เซตที่มันไม่เอาซีดีอ่ะ
ต้องเป็นเซต B เพราะหนูว่าสั่งเซต C ทั้งหมดอะมีทั้งหมด3เซตมีเซต A B C
ใช่
ใช่และอีนี่คือแบบ
แล้วเดี๋ยวซื้อกระเป๋าผ้าแยก เออ
<laughs> แต่นี่คือไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มไงคือแบบอุ๊ยฉันจะต้องซื้อเซตที่มันได้ครบแบบ ต้องได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเอ้ยเซต C ไปเลยจ้าเบาๆ 3,000 ไม่ค่อยอยากจะบอกราคาแต่ นะ
ใคร ไม่รู้อย่าไปพูดถึงเรื่องราคาเลยเพราะว่าสิ่งที่เรารักที่สุดก็คือของอย่างนี้
เขินอะ
ไปเปิดดู
คือได้มาสดๆร้อนๆเลยอ่ะทุกคนคือครั้งเนี้ยเราจะไม่เปิดผ่านกล่องพัสดุเนาะรู้สึกว่าแบบ
เสียเวลา
เสียเวลาก็เลยแบบ อุ๊ย <laughs> ตีแรงไปเดี๋ยวพี่ดินตื่น
<laughs> เขาไม่ได้หลับอยู่ในนี้ขอร้อง
<laughs> เอาเหรอเอาเหรออ่ะมาเราพร้อมเดี๋ยวเรามีกล้องเล็กให้ทุกคนด้วย
มา แทนให้ เอง
มาค่ะวันนี้ด้ายแดงนะคะวันเดือนปี
โอ
โอเพน้
โห
อัน เดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นซีดีป่ะ ซีดีเรื่องด้ายแดง ใช่อันแรกคืออยากแกะแกะไม่ได้ไหม
เออ
คือ
มันก็คิดถึงอารมณ์รุ่นนั้นอยู่นะโอ้โห
ชื่อ โอ้ ว้าว
ว้า
อุ๊ยอันนี้ร่วงไหม
ว เฮ้ยทำไมมีแผ่นซีดีหลายแผ่นจังอ่ะ
น่าจะเป็นซีดีเพราะถ้าเป็น DVD มันน่าจะไม่เอ้ยน่าจะเป็น DVD นั่นแหละเพราะว่ามันมีทั้งหมดตั้งเท่าไหร่นะ10กว่า EP อ่ะ
อุ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเราไม่เคยซื้อ box set ที่เป็นซีดีแล้วมันเยอะขนาดนี้อ่ะ ปกติมันคือจะเป็นได้แฟลชไดรฟ์ไง
อันนี้ได้แฟลชไดรฟ์ด้วยแล้วก็ได้ซีดีด้วยนี่ไงถึงบอกว่า
เออ
box set เซตใหญ่คือได้ครบทุกอย่าง
อ่า
นะโชว์กล้องนู้นบ้าง
ไม่รู้
ชื่อนะให้ดู คือแบบอลังการปังเวอร์มากพี่น้องต่อไป
อารมณ์เหมือนเวิร์กช็อปอยู่เลย
ที่สิ่งที่พี่กิ่งบอกไงเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยอยากลุ้นมากเพราะว่าแต่ละที่อะทำไม่ค่อยเหมือนกันเลยเว้ยแฟลชไดรฟ์บางที่คือเป็นการ์ดบางที่คือเป็นพวงกุญแจ
แฟลชไดรฟ์อะ เนาะ อ่ะ อันนี้คือ รอบที่แล้วที่เราทำอะไรนะ รอบที่แล้วที่เราทำทานไทย unbox ทานไทยเขาเป็นการ์ดเนาะ แต่อันเนี้ยเป็นอันนี้หมายถึงว่าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้คือแต่ละกล่องไม่เหมือนกันเนาะ
คือต้องพูดก่อนว่า box set ของไทยอ่ะบางอย่างอะเป็นพวงกุญแจเว้ยแฟลชไดรฟ์อ่ะบางอันคือเป็นการ์ดมันมีพวงกุญแจ
หมายถึงว่าของด้ายแดงเหรอหรือว่าของไทย
ไม่ของไทยเฉพาะของไทย
อ๋อหมายถึง box set ของซีรีส์ในไทยหรือของใดๆในไทย่
เออ ใช
น่ามาเก็บอันนี้ป่ะ คือแบบใส่กล่องมาซะแบบว่าเหมือนของ random
อุ้ยลุ้นว่ะคืออยากรู้ว่ามันเป็นไงอ๋อมันก็คือแฟลชไดรฟ์แหละ
แฟลชไดรฟ์ โอ้ยนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ลิปอะ
เออ
เปิดทาง นี่
ช่างเปรียบเทียบ
มันมีที่ห้อยด้วยเด้อไม่โบบานะคือแบบมีที่ห้อยด้วย
เออ
สัมผัส สัมผัสยันเนื้อ ดิฉันจะต้องสัมผัสยันเนื้อไม่มีเล็บแกะ
ไหนขอจับหน่อย
นี่ นี่อาจับ
อ๋อ อุ้ยมันคือแบบ อะไรรุ่นๆสักอย่าง
ก็คือแบบปึ้งเสียบอุ้ยเสียบเข้าไปแล้วตรงนี้ก็คงจะมีไฟขึ้น ตรงนี้ น่าจะมีไฟขึ้น
อ๋อ
ตรงนี้น่าจะมีไฟขึ้นเนาะ อ้าวชอบอ่ะ อินไงคืออินเรื่องนี้เป็น พูดเลยว่าอินเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อินทุกคนอินหมดเรื่องเนี้ย
อ่ะ
อุ้ยมันมีอะไรข้างในเยอะจังวะทำไม
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน
คือฉันอุ้ย เพิ่งเห็น
คุณกรีดได้ไหม คุณกรีดได้ไหม มันเป็น standee อะคริลิกทุกคน
เฮ้ย ของเราได้ปะวะ ของพี่ได้ปะวะ
น่าจะได้ทุกกล่อง มันเป็น standee อะคริลิก โอมฟุก
แกแล้วทำไมอ่ะทำไมคนอื่นเขาถึงเรื่องปกติแล้วดูสองคู่นี้ทำไมเหรอ
นักว่ายน้ำ
เสื้อไม่มี
เออ
เสื้อไม่ได้เอามา
อุ้ยเขินอันนี้คืออะไร
ไม่ได้พกเสื้อมา
อะไรแล้วต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้คือ photocard
อันนี้ต้องได้ทุกคนดิ photocard อะ
photocard ได้ทุกคนว้าวหล่อมาก พี่ดีหล่อมากทุกคน โอ้
อุ้ย
ย
อย่าเข้าไปกดอุ้ย
ไม่มันไม่บุ้งนะ
เออ
โอ้ยสดใสมากลูกเอิร์ธไม่ลูกนะ
ไม่ เฮ้ยสามีคนเนี้ย
น้องเปา ว้าว
ว้าวหูดูกล้ามดิกล้ามที่แขน
วงแขนกำเป็นมัดมัด ว้ายแซมมี่ สวยเด้อ
สวยนะ
โอ้พี่ดอน
เหรอ
น้องเดล เราชอบคนนี้ พูดเลยว่าเราชอบคนนี้อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วไปไปไป
มา
การ์ดนี่ให้ดูได้หรือเปล่า
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเป็นการ์ด
ต่อไปเอาข้างๆนี้ก่อนเนาะมันมีข้างๆนี้ด้วยทุกคน เอาข้างๆนี้ก่อนเอ้ยมีแผ่นเล็กนี่อันนี้ที่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ เซตขนมไทยที่พามทำ อันดับแรกก็คือลูกชุบ ดวงดาว ปั้นยากมาก <laughs> ลูกชุบดวงดาวปั้นยากมากนะคะ
จริงเหรอ
ไม่ก็ในบทไง
อ๋อ
ในบทไงที่เอิร์ธพูดนะ
ลูกชุบดวงดาว
ที่อินทัศน์พูดอ่ะลูกชุบดวงดาวปั้นยากมาก
เออ
ลืมกลืน กลืนไม่ลงลืมกลืนไม่เคยลืม นี่ดูกี่รอบ บูหลันด้านแม่
เอาจริงๆบุหลันด้านเมฆนี่เป็นอะไรที่แบบชอบกินอยู่แล้วนะ เออเพราะว่าที่บ้านทำบ่อย เออ
ขนมโค เป็นขนมของทางภาคใต้ที่น้องบอก
เออ รอ
ก็ที่ตอนที่เพื่อนไปบ้านพี่ดีน ไปทำขนม
อ๋อเอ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 อนึกออกแหละ
แล้วก็จากมงกุฎที่น้องตอนนั้นน้องอธิบายว่ามันแตกต่างกันกับ ทองเอก
อืม
ใช่ป่ะ ที่มันไม่ใช่ที่รูปร่างเหมือนมงกุฎ แต่อันนี้จะเป็นแบบจากมงกุฎจริงๆมีข้างหลังด้วยนะ
ไป มีอีกอันนึงอะอะไร
อันไหนมีข้างหลังนี่ไงมันอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็นแบบ อินทนิน ขนมเหรอ ขนม อินทนิน
ใช่ขนม ผสมไม่มีอะไรมากแต่ จะลำบากตรงที่ต้องกวนแป้งให้สุก ซึ่งใช้เวลานาน
แล้วก็ช่อม่ว
อีช่อม่วงช่อม่วงวันนั้นก็เพิ่งทำกันไปป้า
ง
ไอ้เจ้าแพรอะ
ใช่แพรเป็นช่างประดิษฐ์ประดอยแล้วก็พับพไม่นึกออกแล้วขนมพะพายไม่ใช่บุหลันขนมพะพายที่แป้งข้าวเหนียวความหวานนู่นนี่นั่นน่ะที่น้องพามอ่ะอธิบายให้พี่ดีนฟัง
อ๋อแต่ว่าอืมอืมอืม
EP 6 EP 6ในตำนาน
ทับทิมกรอบนี่ของโปรดฉันเด้อ
อยากกินน่ะ
เออวันนี้ไปหากินทับทิมกรอบกันเถอะ
อันนี้ทับทิมกรอบตอนที่พ่อแม่ของพี่ดีนมาแล้วก็น้องพามก็ทำให้กิน
ใช่
ว้ายว้ายว้าย
ไว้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 
แล้วก็ถั่วแปบ ไอ้นี่ไงตอนที่เขาไปอยู่หอของพามกันสองคน
แกทำเป็นปะถั่วแปบอะ
ไม่เป็นไม่เป็น
กินเป็นปะ
ไม่กินไม่เป็น
เหมือนกันเพราะว่าเคย
ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างอ่ะให้ดูทั้งหมด
เคย เคยกินเว้ยเคยกินถั่วแปบ
ปึ้ง
แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ชอบเท่าไหร่แต่ก็คงจะอร่อยแหละ
ที่ชอบกินก็คือ อะไรนะที่ชอบกินอ่ะก็คือช่อม่วงช่อม่วงที่ชอบกินมาก ต่อไปโอ๊ยอันนี้เดี๋ยววางแยกไว้ก่อนเราอยากรู้ว่ามันมีกี่อย่าง ต่อไปนะคะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นโปสเตอร์นะเพราะเขาเคยบอกว่ามันเป็น
ทำไมได้เยอะจังอ่ะ
แกะเพลินมาก ตึ๊ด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 
โอ้ย ขอแผ่นหน่อยค่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ขอแผ่นหน่อยนะคะตึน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 
ดีมากทุกคน
สมกับการรอคอยเลยนะเอาจริง
ทุกคน อันนี้เป็น หนูว่ามี3คู่เหมือนอะคริลิก ก็มีคู่ดินพามแล้วก็นี่ไง
อ๋อ ไม่อ๋อ
อินทัศ อินทัศกับพี่กรณ์กรอินทัศ
แหมฉันอยากเปิดคู่ เป็นร้าน พี่บอล
ล่าสุดนี่คือส่วนตัวแล้ว อ่ะโปสเตอร์3โปส รู้สึกคุ้มอ่ะรู้สึกคุ้มมากตอนนี้อยากวางเรียงรายไว้ตรงนี้ได้ไหมวางเรียงรายไว้ตรงนี้เลย ต่อไปก็น่าถึงข้างล่างแล้ว อันนี้ไง อันนี้ป่ะที่ box set รุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ box set ที่ตั้งแต่ B ลงไปตั้งแต่ B ลงไปเป็น A เป็น A กับ B อ่ะจะไม่ได้คือสิ่งนี้ก็คือเป็น CD Soundtrack
เหรอ
ใช่ Soundtrack จะมีทุกเพลงเลย
แอบเสียดายนะเนี่ย
ก็ให้เขาให้ซื้อแยกนะตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆที่เอาไว้เล่นกับเครื่องเล่นเสียงอะ
เออ
แต่อันนั้นจะคลาสสิกไปมันจะแบบ กล่องจะต้องใหญ่กว่านี้แล้วคือจะต้องหาเครื่องแต่คือเนี่ย
ดูใหญ่ใหญ่
CD คือไปนั่งเปิดในรถได้เลยนะ
เออเลิศว่ะ
แล้วก็อันนี้ Let's Present เพราะว่าหนูอะดู spoil ของคนอื่นมา
อันนี้ได้ทุกคนปะอันเนี้ย
อันนี้ทุกคนเป็นเหมือนคล้ายๆกับใช่ข้างในจะมีแบบนักแสดงทุกคนจะเขียน
Special Thanks
ว่าความรู้สึกแต่ให้ดูคนแรก ปึ๊บ
เฮ้ย
ของน้องโอม
ขอดูก่อนนี่ขนลุกเลยว่ะ
แล้วก็คือแบบน้องลายมือสวยมากเรียบร้อยมากใช่ใช่
เออฟุกลายมือสวยมาก
นี
พี่ก้าวนพเก้า
่ พี่ก้าวพูดมาเยอะมา
มาก
ก
เออ
ลายมือคือแบบเคสเรื่องนี้สวยทุกคนเลยเนาะคือทุกคนอ่ะเอ็นดูพี่บุญเว้ย
เนี่ย พี่บุญกูเนี่ยแล้วพี่บุญนะพี่บุญเคยพูดว่าเรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วปะที่จะเล่น
ใช่ตอนแรกอ่ะคือเขาอ่ะ
ขอ
คือเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วแล้วเขารู้สึกมันไม่ประสบความสำเร็จเลยแล้วพอเขาได้มาเล่นเรื่องนี้คือประสบว่ามันประสบความสำเร็จแบบ
อืม
ยิ่งใหญ่มาก
เออจะร้องไห้เนี่ยพูดถึงวันนึกถึงวันที่เขาร้องไห้ในแฟนมีต
คือแฟนคลับทุกคนมีค่ากับเขามาก
จริงพี่ปุ๋มเป็นคนที่ให้ค่ากับแฟนคลับมากทุกคนแหละ
น้องเปรม
โอ้ยเจ้าเป
น้องเปรม
ม
ยิ่งใหญ่มาก <laughs> ต่อไปก็น่าจะเป็น
เออ ทุกคนเลยอ่ะอันนี้คือ
นี่ คือชอบอ่ะ
เนาะ
คือดูนั่งดูแล้วคือแบบหุยนี่สวยมา
ไม่แล้วคือเราอุ้ย
ก ทำดีทำดี
เราอ่ะเราคนนึงที่เป็นคนที่ประดิษฐ์คำพูดได้ยากมากเลยนะเว้ยแล้วเขาพูดออกมาได้หนึ่งหน้ากระดาษอ่ะบางคนคือเขียนเต็มหน้าหนึ่งหน้ากระดาษนี่
จริง จริงจริง นี่มีสองภาษาด้วยคือดีมาก ลายมือสวยมากลายมือดีมาก
ลายมือสวยมากเลยอ่ะ
ดีมาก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 
ลายมือน่ารักแบบลายมือคือแบบ เหมือนฟอนต์หนึ่งฟอนต์หนึ่งเลยเนาะ
ดีมากแล้วก็แบบคือมันคือแบบการเก็บความทรงจำอะเนาะ
อืม เขาเพิ่งไอ้นี่ไปด้วยนะ
ดีจัง นี่แล้วก็ฝากถึงแฟนๆด้ายแดงจากทีมงานสตูดิโอบาบีซาบี ปลื้มใจมากเลยอ่ะดีจังอ่ะดีดี
<laughs>
ยังชมไม่หยุดปากเลยนะ
ไม่
อ่ะหมดอันนี้เป็น special thanks นะคะ
อ่ะ
ต่อมา อะไรอีก
มีอีกเหรอ
มี
จริงเหรอโอ้ยเสื้อนี่แหละเสื้อนี่แหละ
เป็นเสื้อ คือถ้าทุกคนอ่ะ มันจะมี คือทุกคนสามารถเลือกไซส์ได้
วันไหนช่องเราคือนัดกันมาใส่ดีกว่าบ้ามีทั้งสามคนเลยอะ
ใช่
เสื้อด้ายแดงอะ
ใช่เราจะให้ดูแบบเสื้อนะว่าคือตอนที่เห็นในแบบอ่ะคือสวยมาก
มันอารมณ์ oversize ป้าที่แพรใส่ตอนนั้นนะเพราะแพรเป็นคนแรกนะในช่องอะที่ได้ box set อะ
ที่ได้ ใช่แล้วแต่คือแพรก็ใส่เลย
ใช่
<laughs> คือหนูอ่ะคือมันแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคนอยากใส่ oversize ก็สั่งไซส์ใหญ่ไงโดยที่เขาไม่ได้คิดราคาเพิ่มจากราคา box set เลย
ใช่ไปว่าแต่ทรงมันเป็น oversize อยู่แล้วไง
ของหนูอ่ะสั่งไซส์ปกติใส่ S แต่นี่คือสั่ง M มาให้มันแบบตัวใหญ่
อ๋อทรงไม่ใช่ over เฮ้ยสวยอยู่นะ
ใช่แล้วตรงนี้ก็คือแบบ ชื่อแล้วคือข้างห
อย่าใช้คำว่าสวยอยู่นะสวย
ลังสวยมากพูดเลยสวยจนแบบ
จริง
คือสวยมาก
ชอบ
ผ้าดีผ้าดีคือแบบ ไม่กล้าใส่บ่อยๆอ่ะคือกลัวว่าแบบกลัวจะเสีย
วันไหนเราต้องนัดกันใส่สามคนนะเว้ยเสื้อตัวเนี้ย
ใช่ เอาใส่วันไหนตอน teaser เชือกป่านมา
เออหรือเราจะทำด้ายแดงย้อนหลังดี
เอ๊ะอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของทุกคนแล้วนะจ๊ะเพราะว่าดูเป็นร้อยรอบ
ว่าทุกคนอยากให้ทำด้ายแดงย้อนหลังหรือเปล่า
reaction เราก็เหมือนเดิม
จริง
คือนี่ดูรอบที่8ที่9แล้วก็ยังเหมือนเดิม่ยังนั่งกิ้งนั่งบิดอยู่บนที่นอนเหมือนเดิม
ใช คือ
ฟินอะ ฟินอะรู้สึก
ไม่แล้วคือกล่องใหญ่เว้ยตอนแรกอะคิดว่าอะไรรู้ปะเฮ้ยกล่องใหญ่เพื่ออะไรมีอะไรชิ้นใหญ่แต่เปิดออกมาคือเยอะมากเลย
mission complete คือมันค่อยๆแบบว้าวขึ้นว้าวขึ้นว้าวขึ้น
เออเออ
มีแบบว่าอ่ะนับนะคะหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่าง นะจ๊ะแล้วก็อ่ะสองแล้วนะสาม สี่
อุ๊ยอยากใส่แล้วอะ
ห้า หก อันนี้ต้องนับเป็นเซตปะ
นับดี
เจ็ดแปด
นับหมดแหละอะไรที่อยู่ในกล่องคือสิ่งสำคัญหมด
เก้า 10 11 12อะ
โอ้โหคุ้มนะ
12ชิ้น
ไม่แต่ว่าต้องพูดว่ากล่องปลาคุ้มนะ
12ชิ้นทุกคนแล้ว คุ้มมาก
กล่องปลาเพราะว่าปลากับเราอะสั่งเซตไม่เหมือนกัน
ถูก แล้วก็คือว่าคือ มันจะจำนวนของอ่ะมันก็จะลดหลั่นกันไปตามราคาเนาะแต่คืออันนี้คือเซตที่ใหญ่ที่สุดแล้วคือเซต C ก็จะได้แบบ
ใช่ ใช่ ใช่
ทั้งหมดนี้ไปเลยจ้า
ชอบความแบบดูดิ
แต่คือรอนานหน่อยนะเพราะว่าช่วงนั้นมันติดโควิดแล้วก็มีปัญหาในการผลิตนิดหน่อย
ไม่หน่อย ใช่ใช่
ก็เลยทำให้ล่าช้าไป
แต่ก็ความพี่นิวอะเนาะก็หาพยายามจน
ใช่
ให้มันได้มา
ใช่ ใช่คือดีมากเราโอเคเราโอเคแล้วกับความคุ้มนี้
ใช่ ใดๆคือชอบเสื้อ ดูดิ
เนาะ เสื้อสวยเนาะ
ไม่แล้วคือเราอะสั่งกระเป๋าผ้าเว้ยแล้วเราอะก็ลืมไปว่าป่าจะทำ unbox วันนี้เว้ยจะได้อวดกระเป๋าผ้าไปด้วยในตัว
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีรูปกระเป๋าผ้าขึ้นให้ตรงนี้
นี่ ทิม
<laughs> นั่นแหละ คือกระเป๋าผ้ามันก็คือกัน
ใช่
ลายคือกันแต่คือแบบเอามาถือคู่กันอ่ะคือมันดีอ่ะแต่แอบเสียดายที่แบบว่ามันแฟนมีด้ายแดงมันจบไปแล้วอะสิ
เออ เออ
คือถ้าเกิดว่าเราได้ของคือได้ทุกอย่างวันแฟนมีตอ่ะเราก็คือจะใส่เสื้อแล้วก็ถือกระเป๋าไปแบบเดินเก๋ๆอยู่หน้างานอ่ะ
เกาหลีเกาหลีหน่อย
แอบเสียดายนะแต่คือ
แอบเสียดายแต่ว่าในช่องเรามีคนไปดูมีแพรไปดู
ใช่
แพรไปแฟนมีต
ใช่ใช่ถ้าทุกคนอาจจะได้เห็นแพรอยู่หน้าแฟนมีตถ้าจำได้
ใช่เพราะว่าแพรคือแต่งตัวเกาหลีมากวันงานถ้าจำไม่ผิดนะ
ถูกแล้วถ้าเกิดว่าเชือกป่านมาเราก็จะทำ reaction ให้ทุกคนได้ดูนะคะแล้วก็รวมถึงด้ายแดงถ้าทุกคนอยากเห็นก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะ
ทุกคนถ้าทุกคนอยากดู react ด้ายแดงทุกคนต้องคอมเมนต์บอกนะจริง
จะดูกี่รอบเราก็โอเคอ่ะคือ
ดูกี่รอบกูก็ร้องไห้ทุกรอบ ปัง
<laughs> เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าไม่เราจะไม่เล่นมุกนี้แล้ว
เอาเหรอ ลมพัดตึง
พัดตึง ไปค่ะวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไง รู้ไหมว่าเคยกลัวความรักไม่กล้าเปิดใจ ให้กับใครที่ไหน